สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Parallel Realms กับ ThipZester นะคะตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี นั่นเองเนาะก็ขอบคุณมากที่ส่ง ไอ ดี มาให้สุ่มความเกลือนะทดสอบความเกลือของ ไอ ดี เราเนาะจริงๆมันก็ไม่เกลือมากนะทุกคนสำหรับที่เท่าที่พี่สุ่ม ไอ ดี ของ เอฟ ซี มานั่นเองเนาะก็อยู่ที่ดวงของแต่ละวันที่เราสุ่มด้วยก็แล้วกันนะก็คือการสุ่มตู้ตั๋วทองนะคะแล้วก็ตู้ตั๋วแดงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตู้ตั๋วทองกันก่อนเลยนะตู้ตั๋วทองเขาดองไว้ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าใบนะเราจะสุ่มหนึ่งร้อยสิบใบนั่นเองนะสำหรับตู้นี้เนาะก็ตัวที่เพิ่มโอกาสเราจะไม่ปรับเปลี่ยนของเขานะเขาเลือกมาแบบนี้อยู่แล้วนะเราก็จะใช้แบบนี้ไปเลยนะทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าหนึ่งร้อยสิบใบเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวที่เพิ่มโอกาสไหมตัวที่เขาปั้นไหมนะคะแล้วก็ตัวไหนที่แบบอุ๊ยออกมาแล้วดวงดีมากๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทดสอบความดวงดีของ ไอ ดี ของเรานะเออทดสอบแบบช่องของเรานะฮะความเรื่องของดวงด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกดรอบแรกไปหนึ่งสองสามปึ๊บเฮ้ยรอบแรกก็สีทองมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ถ้าเป็นออกตัวที่เพิ่มโอกาสมานี่คือแบบดวงดีเลยนะปึ๊บมาดูว่า ไอดีเราเฮ้ยได้ตัวซับนี้โอเคเลยนะตัวซับนี้
大丈夫。今回私が調査のリーダーを担当し。
มีคนปั้นเยอะมากนะตัวนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะสำหรับซับตัวฮิวตัวนี้นั่นเองนะเป็นสายแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะอ่ารอบสองไปหนึ่งสองปึ๊บโอ้โหรอบสองฟ้ามาเลยน่าจะมีม่วงสักสองสามอันไม่มีทองเลยอ่ะอ่าม่วงสามนะทุกคนไม่มีสายเป็นสายแดงหมดเลยอ่ะปึ๊บอ่ารอบสามสีทองมานะทุกคนมาลุ้นกันฮึบเฮ้ยทองสองเฮ้ยยังโหดขอสี่ skill เหอะอย่ามาสาม skill นะเพราะส่วนมากมันมาแบบนี้มันชอบมาสาม skill นะอ่าตัวนี้มาแล้วนะฮะอ่าแล้วตัวนี้มันก็ถือว่าโอเคนะจะเป็นตัวสี่
機関の力は私を再び生き返らせる。
skill นะลุ้นตัวนี้กันสาม skill แน่เลยโอ้โห
私って本当に敏捷な人だよね。
ไม่พ้น ไม่พ้นสาม skill นะฮะทุกคนถ้ามันมาเยอะๆแบบนี้รอบนึงเนี่ยมีสีทองสองสามตัวเนี่ยรับรองว่าอย่างน้อยๆมันต้องมีแบบตัวสาม skill ติดมานะฮะทุกคนอ่าสุ่มไปปึ๊บโอ้โหคลังเต็มนะฮะขอไว้แบบปั้นนี่เห็นไหมสีทองมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้แบบกี่ตัวแล้วก็โอ้ยตัวเดียวเหรอสีม่วงสี่นะปึ๊บ
秘密を転送したいの？
อืม เฮ้ย
私に任せて。
อ๋อ เป็นตัวนี้ตัวแข็ง เซนจูนะ ก็เป็นสี่ skill ยังไม่ได้ตัวที่เขาปั้นเลยนะเนี่ย โอ้โห สีฟ้าออก <laughs> ฟ้ามาเลย มองสี่ แต่ถ้าได้แบบธาตุแสง อ่ากำลังจะพูดไม่มีธาตุแสงออกมาเลย สีม่วงธาตุแสงมันจะอัพแบบเป็นสี่ดาวได้นะทุกคน แล้วก็ไปอัพตัวแบบตัวระดับธาตุแสงธาตุมืดอะไรอย่างงี้ ถ้ามันได้ตรงธาตุมาเนาะ อ่า อ่าย่อยอีกแล้วนะฮะ ปึ๊บ เหลือหกสิบตัว สีทองมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นตั๋วแดงกันต่อนะทุกคน เอาตั๋วทองให้มันหมดไปก่อนนะ เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห ทำไมเขาดวงดีจัง พอสุ่มของตัวเองนี่คือแบบแต่ละรอบมาแค่ทองหนึ่งนะ ปึ๊บ ทองมา ปึ๊บ
ちょっとカオスを作りましょう。
อื อเอา ได้มาแล้ว ตัวนี้นะทุกคน ตัวที่เขาปั้นอยู่นะ ไอ้ซ้ำมาก็โอเค
君たちみんな
ซ้ำที่เขาปั้น แต่อันนี้ไม่
ちびっこだね。
เขาไม่ได้ปั้นนะฮะ ตัวนี้ มาเพิ่มโอกาสเนี่ย เราเลือกไปแล้วเนาะ อ่า มันได้มาแค่หนึ่งตัวนะ แล้วอีกสองตัวที่เพิ่มโอกาสที่เขาจะออกนะฮะ แล้วอีกห้าสิบใบนั่นเอง ปึ๊บ นะ สีทองมาแล้ว มาลุ้น อีกสักสองตัวได้ไหม โอ้ ตัวเดียวด้วย ทองหนึ่งนะทุกคน ลุ้น ฟึบ
私の本は
อ่าเจ้าค้อนมาอีกแล้ว
あんまり重くない。
ตัวแท้ง ค้อนมานะฮะทุกคน อมต่อ อ่า ทองมา วิทองสอง เฮ้ย ทำไมทองสองสามรอบแล้วนะทุกคนสำหรับไอดีนี้ ลุ้นกัน ปึ๊บ
秘密を転送したいの？
โอ้โหเซนจูมาอีกแล้ว
探偵長、
ปึ๊บ ปึ๊บสาม skill ว่าแล้ว
私とボクシングさんじゅう
สาม skill มาเฉย สุ่มต่อ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยนะฮะทุกคน ปึ๊บ โอ้ฟ้า แต่รู้สึกว่าไอดีนี้คือทองมาบ่อยนะ เกือบทุกรอบเลยนะ เกือบทุกรอบแล้วแต่ละรอบคือมาสามรอบแล้วด้วยนะสำหรับสองตัวแต่ละรอบเนาะ กดสุ่มต่อเต็มอีกแล้ว เหลืออีกยี่สิบตัวนะทุกคน อีกสองรอบนั่นเอง สุ่มไป ปึ๊บ เอายทอง ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปลุ้นตัวแดงต่อ อุ้ยหนึ่งใบ เปิดมา ฟึบ
探偵長、
อือหือ
私のことが
บัตเตอร์ไฟ
好き？
เป็นตัวที่แบบว่า อุ้ย ตัวแบบแจก มาดูว่าสิบตัวสุดท้ายเราจะได้สีทองไหมนะ แล้วก็ได้ตัวที่เพิ่มโอกาสเลือกอยู่ตรงนี้ไหมนะ หรือมันจะมาแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ปึ๊บ อ้าว ฟ้า <laughs> รอบสุดท้ายคือเกลือมาก ฟ้ามาเลย ม่วงสาม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับตู้ตั๋วทองเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เท่าที่แบบสุ่มมาก็คือเราไม่ได้ดูแบบเป็นตัวหรืออะไรเนาะ ก็ดูแต่ละรอบที่มันออกคือมารอบนึงเนี่ยมาสีทองสองตัวเนี่ย คือสามรอบด้วยกันนะ เท่าที่สุ่มในนี้มาเนาะ อ่ะเรามาดูที่ตั๋วแดงกันบ้างนะ ตั๋วแดงจะมีสิบสี่ใบอ่ะสำหรับตู้ตั๋วแดงเนี่ยเขาจะให้สุ่มในตู้ของธาตุแสงมืดนะ แสงมืดนั่นเองเนาะเขาน่าจะเอาหวังแบบเอานิทฮอกเท่าที่ดู ไอ ดี นะ เขาจะปั้นนิทฮอกปั้นนิทฮอกตัวนิทฮอกกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ก็จะสุ่มทั้งหมดสิบใบ เอ้ยหรือสิบสี่ใบเลยดิ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะทุกคน ปึ๊บ แต่มันสุ่มทีละรอบอยู่แล้วนะ มันไม่มีสิบ เฮ้ย อ๋อ ออกเศษ ตกใจหมด อ่ะ สุ่มต่อ เฮ้ย แต่ถ้าแบบออกเป็นตัวมาคือดวงดีมากเลยนะ อ่ะ ออกมืด เมื่อกี้ออกแสงวันนี้ออกเศษมืดมาสิบใบนะ สิบเศษ สุ่มไปสิบสี่ สิบสี่เราเอาให้หมดเลยกัน เอ้ย ได้ตัวนี้ แต่มันน่าจะสาม skill นะ ธาตุมืดสาม skill ป่ะ เดี๋ยวดูว่าจะได้นินฮอกไหม ถ้าออกมาก็ดวงดีมากเลยนะ อันนี้ได้เป็นแบบตัวม่วงธาตุแสง ปึ๊บ สุ่มต่อ ลุ้นกัน ปึ๊บ อื้อหือ โอ้โห ได้แบบอันนี้มานะฮะ โอ้โห มาเต็มเต็ม มันไม่มีดินฮอกออกมาเลยเหรอ ปึ๊บ อืม ตัว ว่า ออกไหม โอ้ ได้เป็นแสงนะ เศษแสงสิบ เหลืออีกห้าใบนะ เราสุ่มมาให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะมันสุ่มแต่ละทีละรอบนะ กดไป ปึ๊บ อืม แสง กดไปต่อ ปึ๊บ อือหือ โอ้ เศษ เศษแสง โอ้โห นี่ท้องไม่ออกเหรอ โอ้ย นี่ท้องไม่ออกเหรอ ออกแต่ม่วงนะ สุดท้าย ใบสุดท้ายนะ ดูว่าจะได้นินทองไหม ปึ๊บ อือหือ ได้เศษมืด เศษมืดกับเศษแสงมานะทุกคน แล้วก็น่าจะมีตัวอยู่ประมาณ ตัวแบบสีม่วงระดับม่วงอะไรอย่างนี้นะ ออกมาฮะ ก็ไม่ได้นะ ในตู้นี้คือค่อนข้างที่จะ เกลือนะ เกลือมากๆ แล้วก็โอกาสในการออก เปอร์เซ็นต์ในการออกมันจะโชว์อยู่ตรงนี้เนาะ ด้านล่างของตัวแต่ละตัวที่เราต้องการนั่นเองนะ อ่า เช่นนี้ท้องเนี่ย ศูนย์จุดสองเก้า เลยนะ คือน้อยมากโอกาสที่มันจะออกเนาะ แต่ถ้าออกเป็นเศษ เศษของมันเนี่ยเห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ก็มานี้แล้วกันสำหรับการสุ่มตู้ตั๋วแดงกับตั๋วทองนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าตั๋วทองไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละรอบมันก็ออกมานี่นะ แต่ว่าตัวที่เขาต้องการเนี่ยมันออกมาแค่ตัวเดียวนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยคือไม่ได้ต้องการนะ ก็แบบเอ้ยไม่ค่อยเกลือกึ่งๆนะฮะทุกคนเนาะ ตั๋วแดงเนี่ยคือเกลือเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็มานี้แล้วกันเดี๋ยว อี พี หน้า อ่า คลิปหน้านะคะ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี นี้ต่อ แต่กลายเป็นการเปิดเศษนะทุกคน เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าเลยแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ